เฮ้ย นี่มัน
นั่นนี่มัน
หรือว่า
ไอ้
ไอ้หนูไม่ได้ว่า
เอ้ยฉันเอิร์ธไงเอิร์ธฉันเอง
เฮ้ยมาไงนี่หนูเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยนายแหละเป็นใครมานี่ยังไงฮะ
ก็เอิร์ธไงไม่รู้จักเหรอ
ก็ใช่ไงมันคือเอิร์ธแต่เฮ้ยนายมาที่ได้ไงเพื่อน
ถามนี่เถอะนะ ถามจริงเถอะนี่เราต้องมาโคจรคบเจอเนี่ย
โอ้โหทำยังกับไม่อยากเจอ
อย่าเจอแหละเอ้ย
โอ้โหนายทำอะไรเนี่ยร้านอะไรฮะร้านขายอาวุธเหรอ
เอ้ยรู้ได้ไง
โอ้โหแน่นอนเนี่ยลุงขนาดฉันเนี่ยเป็นคนแนะนำมานะเอาว่าดีลุง
โอ้ยนี่เพื่อนเธอเนี่ยใช่ครับผมเพื่อนผมเอง
โอ้ยนี่ลุงเนี่ยผมเนี่ยเพื่อนผมชื่อเอิร์ธนะลุงไหมอ๋อรู้นะโอ้นี่ลุงให้ร้านนี่กับไอเอิร์ธอ่ะโหสมแล้วจริงๆสมแล้วจริงๆเลย
สมแล้วอะไรนะแล้วนายทำไมนี่นูบมะ
ฉันน่ะเหรอฉันก็ไปผจญภัยตามที่นายพูดนั่นแหละ
เอามาใช่กับแบบบ้านเก่าเหรอ
อ้าวมันก็บ้านเก่าก็ส่วนหนึ่งแต่ฉันก็ต้องแบบผจญภัยบ้างไงเพื่อฝึกฝนตัวเอง
แล้วตอนนี้ <laughs> นายได้บ้างเนี่ย
นายได้บ้างอ่ะ
ฉันเหรอก็มีนู่นมีนี่นะ
โอ้โหนี่มันหมกข้อมูลไม่บอกนี่หว่า
บอกเลยนะแล้วทำไมนี่นุ๊บ
อ๋อก็จะหาว่าจะมาหาคนทำวุธให้หน่อยนะคือร้านก็มันกากเกินไปเพื่อนอ่ะ
ฮะ มันกากยังไงนุ๊บนั่นมีแร่ netherite ที่เราไม่เคยมี
ก็ใช่แต่มันต้องจำเจเพื่อนจะต้องการของใหม่ๆเพื่อนนะ
ของใหม่ๆกันเหรอ เอาโอเค ไหนก็มาสร้างให้ไหม
อ๋อคิดตังค์เปล่า
แน่นอนราคามิตรภาพราคาเพื่อน
โอ้โหพูดอย่างนี้ราคาแพงแน่เลย
เฮ้ยถูกนะเฮ้ยเอาล่ะทีนี้เรารู้สึกว่าครั้งก่อนเราขายไปหินใช่ไหมนี่ต้องมีเหล็กมีเพชรแล้วมาแล้วโอ้ยนี่แหละของดี เราทำการค้าไปก่อนดี ยังไงนุ๊บ
ขอแบบดาบแบบขออาวุธดีๆนะสักหน่อยอ่ะ
โอเคดีๆแหละ งั้นเดี๋ยวจะให้ดีเอาไปเพชรแล้วกันนะ
เพชรเลยเหรอโอ้โหเก่งมากเพื่อนเจ๋งมากเลย
แน่นอนละโอเคปึ๊บนี่ดาบยาว
ดาบยาวโอ้โห great sword อ่ะเพื่อน
ใช้แล้ว great sword ต่อไปก็คงเป็น ใช่เป็นโล่ เก่าก็ดีนะแต่นี่คือโล่ว่า ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่โอเคมาละปึ๊บ เพื่อความแข็งแรงก็เป็นโล่เพชรนี่แหละนุ๊บของนายก็
โอ้โหจะดีวันนี่ส่งฉันเป็นลบหรือไง
<laughs> ไม่ส่งไปลบเขาเรียกว่าป้องกันตัวไปก่อนโอเค เพชรไปจำกัดแฮะเอาชุดก่อนเหล็กไปก่อนแล้วกัน ไม่ต้องเอาหมวกเนาะ
ไม่เอาหมวกมองไม่เห็น
นั่นแหละเอาละ ทีนี้เดี๋ยวขอปลุกเสกก่อนนะ
ปลุกเสกอะไรเฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่พลังใหม่ของนายอ่ะ
ใช่นุ๊บนี่แหละพลังใหม่แล้วก็ดาบใหม่ของนายนี่ไง
โอ้โห อย่าปะเลอเธอเลยโหจะไปฟันใครฮะ
เนี่ยความสามารถเก่งเลยโอเคมาเดี๋ยวจะ enchant จริงๆนุ๊บ
อ๋อได้เลยจะเพื่อนจะไป
โอเคอ่ะเอาละ ฮึบขออย่างยงเก่งขึ้นปิ้ง ปิ้ง
โอ้โห เสียงสีสุดยอด
มองไปไหน
อ๋อลืมมองโอ้โหสุดยอดเลยเพื่อน
โอ้เป็นไงล่ะไม่มีความสามารถนี่โอ้ดู สามารถเข้ามาตัวยิงง่ายได้นะแต่ว่าดาบนี่มันหนักเลยนะนุ่มนะ
โอเคก็ได้
ชุดก่อนดีบอกเลย enchant ยังดีโอ้โห รู้ใครเนี่ยโอเค เอาเราไปนู้นไป
อ๋อได้เลยเพื่อนรับเลยเลยเลยโอ้โหสุดยอด
เอ้ยทิมดิ
โอ้โหนี่มันสุดยอดจริงเลยรู้สึกเต็มตัวเองแล้วมันพารามากมายเพื่อนนะ
เออนั่นแหละ
ไหนอีกทำฉันไปจะได้ต่อตัดเวลานะ
เออทำเนี่ยคุยจริงๆได้นะเออแล้วบทเธอจะคุยนานไหมเนี่ย
อ๋อแป๊บนึงครับลุงครับผมแล้วนายทำอะไรต่อเพื่อนนะ
ตอนนี้เหรอก็มีอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วตอนนี้รู้สึกว่าเป็นสิ่งต้องการมากนะนุ้ย
อะไรอ่ะ
ฉันต้องการแร่ netherite
ไอ้แร่เลย ไอ้แร่รู้สึกว่าแร่มันหายากมากปะนะ
อย่างนั้นเหรอแล้วคิดว่าอุปกรณ์เนี่ยจะสู้ netherite ได้ปะ
จะบอกว่ามันก็แตกต่างนะ netherite มัน damage แรงมากๆเพื่อนแถมว่าโดนลาวาก็ไม่เป็นไรไปนะ
เออนั่นแหละ ความต้องการนั่นแหละนะแต่จะหาไง
อันดับแรกเราต้องมีนรกแล้วก็หา obsidian
obsidian เหรอจริงๆแล้วเราก็เอาไปขุดได้นะแต่ว่า
อะไร
มันต้องมีของที่เพียงพอวันนี้ยังไม่มีredstone ไม่มี lapis ไม่มีทองไม่มีถ่านเลยโถเอ้ยขาดมากมายเนี่ย
โอ้โห นี่ฉันเตรียมให้นายไปนะ
เต็มให้เหรอ
นี่ของข้างๆเลย เออใช่ฉันทำการไปเรียนรู้วิชาหนึ่งมาจากอีเดน่าโจ
อีเดน่าโจคุณเนี่ยเฮ้ยอยู่นะว่าเป็นคนที่หาสมบัติเก่งๆอ่ะ
โอ้ใช่มันใช่
โอ้ยอย่างนั้นเหรอโอ้โหอะไรอ่ะ grappling hook เหรอเยสไอ้นุ๊กมีของดีโอเคมีเฮ้ยนี่ไงมีถ่าย redstone lapis แล้วก็ทองพอดีเลยขอมาด้วยนะ
โอ้ไม่เป็นไรเพื่อนเซฟบ้าหายห่วงรอชิเพื่อนนะชินี่
อ๋อนี่เหรอ นี่จ้ายังไงมาว่ามาเฮ้ยโอ้ปลาฮึบโอ้โห เฮ้ยจะโอ้ยจะโอ้ยจะโอ้ นี่แหละเฮ้ยดีเนี่ยโอเคแปะไว้ข้างบนเพื่อปีนไปฟึบ
แวบ
ปั๊บปั๊บปั๊บขอปีนหน่อยครับผมปีนหน่อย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 พี่ขอปีนหน่อยเอ้ยขอปีนหน่อยฮึบโอ้โอ้โอ้ยเจ็บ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  ฮึบแล้วก็ ปีนอึบปีน <laughs> ปีนดิโอ้บ้าจริงเดี๋ยวปีนตรงนี้ด้วยว่ะ
ระวังนะเพื่อน
เออจะไปเอาจากไทยอยู่ชิบเฮ้ยปุ๊บปุ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเฮ้ยไม่ชินจะชำนาญใช้เพื่อนนะ
เออรู้นะ โอ้แต่ก็เจ๋งเนี่ยเผื่อไว้ลง dungeon อะไรนี่แน่เขาไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั่นแหละน่าจะไปตามหาทองตามหา redstone พวกนี้ใช่ไหม dungeon มีเดี๋ยวเพื่อนนะ
dungeon เหรอโอ้ใช่ถ้าตามหาทอง dungeon ต้องไปตามหาข้างหลังนั้นนะถ้าทางรู้สึกอยู่ไกลๆนะอ๋อเขาบังคับลุงแล้วเธอจะเอาทองเอา redstone แล้วเอา lapis ทำอะไรอ่ะผมเหรอ ซึ่ง ผมคิดว่าพลังงานผมเนี่ยมันต้องการเลเวลในการอัปเกรดบ้างนะ
ฮะนี่ขนาดนายใช้ไม่ต้องใช้เลเวลวะเนี่ย
ใช่นี่คือปกติไม่ใช่เลเวลแต่ถ้าไม่เลเวลก็มันจะ damage แรงเลยนะ
โอ้โห เพื่อนโคตรโกงไอ้โกงเอ้ย
โกงอะไรก็โอ้โหก็ดีเลยไม่โหดอ่ะ
มันก็จริงของนายนะ
นั่นแหละ ตอนนี้เราต้องตามหาได้ไร เฮ้ยน่าสนุกมาดูไหม
เฮ้ยนั่นแหละน่าสนุกมากมายเลยเอาล่ะนายเต็มตัวแล้วเพื่อนนะ
แต่เลยเต็มตัวก็เต็มตัวโอเคมีขนมปังมีเรียบร้อยโอเค ขอเตรียมเก็บอะไรเป็นอะไรโอเคแครอทเก็บไปปลูกแล้วกันเก็บไปปลูกกิน เอาล่ะตอนนี้มีเหล็กมีถ่านพร้อมแล้วถ่านน่าจะไหนเฮ้ยนั่นไงถ่านใช่ปะ ลงวัวแล้วคิดว่าโอเคมาครับประกอบกันดีกว่ารู้สึกวันนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเรา ขวานก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฮึบต่อมาทำดาบที่เราชอบดีกว่า
ดาบอะไรเพื่อน
เลยปึ๊บนี่แน่เฮ้ยนี่ปึ๊บไม่ใช่แฮะ ใช่นุ๊บจะมีความสามารถนุ๊บจะบอกเลยนุ๊บ
ความสามารถอะไรอ่ะ
ของมันก็คือ AI อัจฉริยะนุ๊บ
อะอะไรอะอะไรอัจฉริยะนะ
AI อัจฉริยะซึ่งสามารถจะเปิดได้ฟึบนี่ไง แล้วมีนี่เทคโนโลยีจากเอเลี่ยนนี่ไงความสามารถนี่ทำให้ขุด
ให้ขุดงั้นเหรอ
ใช่ ไอ้ใช่ไหมก่อนโอเคคาบดาบคาตานะยังไงเอ่ยนี่ไงไม่ต้อง สุยเลยรู้หมดมานี่ไง
โอ้ยมันโกงจังวะ
โกงอะไรไม่โกงโอเคดาบคาตานะนี่มันมันโกงไปขอดี ดาบ อะไรดีนะ มีอะไรเนี่ยโอ้ไม่ไหวโอเคเอาดาบแจ่มๆสักอันดีกว่า เรียกว่า saber เนี่ย rapier saber กันขอ saber ครับไม่เอ่ย saber เพชรจึ๊บ อ๋อวางอย่างนี้ saber โอเคทำไมมากมายโอ้ แจ่มเลยโอเควางอย่างนี้เลยจ้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่ไง เลเปียเฮ้ยมัน rapier เฮ้ยบ้าเอาตลกแล้วเจ้า saber ยึบโอเควางซัวอย่างนี้ ลืมได้ไงโห
ขนาดมีไอ้เนี่ย
น่าเรียบร้อยเป็นสับ saber โอเคต่อไปก็เป็นโล่ไอ้นุบเลย
โอ้ยทำไมเข้าตัวเอง
<laughs> พูดมากนะนุบเนี่ยโอเค
โอ้ยเล่นมุกไม่ได้เลยโถไม่ได้เจอกันตั้งนาน
นานนะ โอเคได้โล่เพชรแล้วยิ่งโล่นี้ก็ดีแต่ว่า อันนี้ดีกว่า <laughs> โอเคถือว่าเก็บไว้ใช้ มากันโอเคมีดาบแล้วชุดเกราะเพชรเลยละกัน ขอเต็มที่เผื่อลง dungeon แล้วเจออีกโอ้โหนี่มัน
รวยเพชร
รวยแล้วล่ะคือหายตัวไป แต่เอโร่น่ะเยอะกว่านะซี่โอเคเรียบร้อย มาต่อไปก็คือเครื่องเรียกว่าอะไรเครื่อง ทำที่ขุดเพชรแต่รวดเร็วทึบนี่ไงครับเอ่ย Block of Coal บาเชียวโอเคก็เดินปลุกเสกก่อน
ปลุกเสกอมาเตเทปเทเทนะ
มันไม่ใช่โอ้เพียงฮ่าเรียบร้อยแล้วโหเป็นไงนี่ดู
โหมันสง่าราศีแต่ถ้านายได้เดฮไลท์แล้วก็
โอ้โหมันต้องเท่เลยแน่ๆเลยเฮ้ยใช้ได้แล้วสิเอาล่ะตอนนี้ต้องไปทำ อีเตอร์เลเซอร์ก่อนซึ่งปกติมันก็ได้แต่ว่า ความสามารถเรามันไม่สามารถเร่ง fortune ได้นะสิใช่เถอะนะเฮ้ยจะโอ้โหถ่านกันเหรอนี่แหละสวยเลยโอเคฮึบโอ้โหตีโอ้ตีถ่านโอ้จุ๊บ ตียึบนี่จุ๊บนี่เนี่ยฮึบโอ้จุ๊บโอ้เจ้าโห สู้เอ้ยถ่านมันสู้ ถ่านสู้ชีวิตเหรอสู้ชีวิตเหรอสู้อ่ะ เด็กดื้อโดนอะไรอะเด็กดื้อต้องโดนอะไรเด็กดื้อต้องโดนตีเงี้ยนี่แน่แม่เป็นแร่ที่แปลกจริงเนี่ยหมู่บ้านนี้ไม่คิดมาก่อนว่าจะมีแร่มีชีวิตนะเห็นกันที่ยังอึ้งเลยเนี่ยโอเคเรามันเกิดใหม่โอ้ยฐานนี่จะพอแล้วมั้งไม่ใช้เยอะนั้น อย่างไรก็โดน dungeon ดีเออใช่ dungeon ว่าแต่เฮ้ย นั่นมีควันกันเหรอแสดงว่าต้องมี dungeon แน่ๆเลยเดาไว้ก่อนเดาไว้ก่อน อาหารน่าจะพอแล้วมั้งกับการสู้ monster ครั้งนี้อ่ะ โอเคเอาล่ะสูตรต่อไปก็คือสูตรในการ เอาบล็อกโคมาฟื้นประมาณนี้ปึ๊บ มาครับเลยฟืบนี่แน่มันก็คือแท่นชาร์จเอง
เทคโนโลยีอะไรเพื่อน
หน้ามันเป็นเทคโนโลยีจากอนาคตไงนุ๊บนะรู้นะเพื่อนนะ เอเลี่ยนบอกฉันมาฮึบโอเค mining โอเคแต่ค้าก่อนเลยต้องมีเพชร3 เม็ดแล้วก็ดีครับโอเค กระจกโอ้โห
มันใช้เยอะจังเลยมันเนื้อมึงยาวมันไม่เอาได้ไหม
นานุมันต้องทนหน่อย6 ชิ้นเอง
มันทำลายธรรมชาติเพื่อนนะ
ธรรมชาติอะไรมันก็แค่ทรายไม่กี่ก้อนเพื่อนใช่ไหม
อ๋อน่านะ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  โอ้ย
โอเคโอเคโอเค มาเป็นกระจกครับผมไม่ต้องเผาก่อนดิบ้าจริงเชียว ไอเรานี่นะก็คิดเลย
อะไรก็ไม่รู้
อย่างเดียวชี้อย่างนี้โอ้โหกระจกอะไรก็ได้ใช่ไหมแล้วก็มีเพชร2อันแล้วก็เลสโซนอันโอเค
ชาตินี้ได้ขวด obsidian ไหมเนี่ย
น่าแน่นอนแน่นอน ลุงเอาว่าอย่างไงแล้วเราจะหาที่ลุงนั่นเจียนเหรอเห็นควันข้างหลังไหมควันนั่นเหรอ
ใช่ใช่ควันข้างหลังไม่ได้ถามเกนุบเอาขอโทษที
นั่นแล้วก็เราแหละนั่นคือทางเข้า dungeon ซึ่งในเนี้ยเรามีแคมป์ไฟเอาไว้เพื่อว่าบอกสัญญาว่าใครจะไปได้ไงเนี่ยอ๋อ ก็ดีลุง
ก็ดีดิ
นั่นแหละนะโอเค ทราย3ก้อนเรียบร้อยต่อไปก็เป็นกระจก plate มา เปิดเลเซอร์พร้อมแล้วหรือเปล่ายังไม่พร้อมโอเคเข้ามา โอ้หนึ่งอ๋อโอเคเดี๋ยว พอจะค้าสัก2-3อันนะครับ โอเค มาเลโต้ต้องใช้เยอะไหมเนี่ย ต้องน่าจะใช้เยอะเพราะต้องเสริมประสิทธิภาพโอเค มา3อันโอเคปืนเลเซอร์ ซึ่งทำได้2โมเดลโอเคโมเดลปืนปกติโมเดลปืนใหญ่โมเดลอันนี้แหละนี่แหละของเราปุ๊บ เรียบร้อยต่อไปเฮ้ย
โอ้ยโคตรเจ๋งทำไงเพื่อน
นั่นแหละนะโอเค มาชาไปแล้วเอาถ่านเอาถ่านเอาเทถ่านเอาถ่านมานี่ชึบ เผาเลยเพิ่มพลังไม่โอ้โหมันแล้ว โอเคแต่ว่าถ้ามีลาวาน่าจะดีอยู่เนี่ย แม่ช้าไปช้าไปเลยช้าไปเลย จะพลังงานมาขุดนะ
อุ้ยช้าเพื่อนทันหรือเปล่า
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้โอ้แต่ว่ากว่าจะเต็ม1 ล้านนี่ก็เยอะเหมือนกันเนี่ย โอเคซึ่งเราสามารถใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้เจ้าแผ่นนี่แล้วก็โอ้ redstone tier 1งั้นเหรอได้ โอเคแผ่นวางตรงกลางแล้วก็ redstone พึ่งมันจะขุดเร็วขึ้นอันที่2ต้องใช้ redstone โอ้ my god จะพอเนี่ยไม่น่าพอแฮะ พองี้ต้องไปขุดเพิ่มไง
นั่นแหละเพื่อน
โอเคน่าจะพร้อมใช้งานแล้วในระดับหนึ่ง โอเคแต่ต่อไปคือต้องใช้แท่น mod ก่อนซึ่งโอ้ยลงมันใช้ redstone เยอะเลยอะ โอเคเก็บไว้กันทำเอฟเพไว้ก่อนเลยจืบจืบจืบนี่แน่ ฮึบเรียบร้อย
ไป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 
โอเคพร้อมแล้วจ้าเอ้ยเอาเต็มเลยไหมนะ มาอันนี้พอมา let's go แล้วสับขุดเป็นไงบ้างที่สับขุดปุ๊บว้าว แรงโอ้ยอุ้ย ขุดได้ดีมากเนี่ยเฮ้ยเจ๋งมาก
อุ้ยได้
ไม่ให้เว้ย
ก็เขาอยากได้บ้างงานตัวเอง
ไม่ต้องเลยขอบคุณนะครับผมคุณลุงโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาทองกับเพชรมาได้เยอะๆนะเพชรทีหลังก็ได้นะที่ผมมันต้องการทอง แต่ก็ไม่เหมาะเลยเนี่ยโอเค รู้สึกว่าเราในการเรียนรู้การว่ายน้ำมาฮึบปุ๊บ ว่ายน้ำมาแล้วจ้าโหย นี่แหละนี่แหละชอบมากเลยฟื้นมาถึงแล้วเนี่ยอ๋อสถานตรงนี้เป็นไม้เหรอเยี่ยมเลยอาหารพร้อมโอเคทุกคนพร้อม ที่จริงมันใช้นี่ขุดก็ได้แต่ว่าไม่ดีกว่าเลเซอร์ดีกว่าเยอะเลย เอาละฮึบปึ๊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 บ ขุดเลเซอร์อึ๊บแต่อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยแล้วกันโอ้แต่ว่าเกะกะจังเลยเนี่ย เกะกะเลยอึ๊บเราต้องแบบยอดเล็กสุดถึงจะขุดได้ น่าจะต้องการ redstone โอเค ลองฐานนี่อึ๊บโอ้ฐานก็ดีเอาไหนว่าฐานเจอได้แค่เฉพาะบนนี่ไงหรือที่เป็นอ๋อจะเป็นฐานเล็กๆที่เราไม่ได้เจอก็เป็นไท่ ใช่เลยแต่นี้ก็มีเหล็กโอ้เฮ้ย บ้าน่ะ เราเจอไอ้นี่เหรอฮะเอาต้นไม้เหรอโอ้ยแต่ข้างล่างโอ้ ข้ามไปเลยด้วยไม่อยากยุ่งฮะ เฮ้ยแต่ ขุดไปเลยปุ๊บ ก็ถือว่าเร็วกว่าแล้วกันถ้าเรามีอัปเกรดนี่สุดยอดแล้วก็ ต้องแจ่มแน่ๆเลย เฮ้ยเอาละเอาละซ้ายดีขวาซ้ายดีขวาโอ้ what อะไรอ่ะ หน้าอะไร ข้างล่างคืออะไรโอ้ what เฮ้ย ข้างล่าง มี obsidian เหรอโอ้มีเหล็กฐานโอเค คงไม่มี monster ใช่ไหม โอ้อันนี้กว้างเลยเฮ้ยข้างล่างคืออะไรอ่ะ obsidian เหรอแสดงว่าเราทำเทคนิคเจาะใช่ไหม เยี่ยมเลยตอนนี้เราจะมีบ้างเนี่ย ข้างหน้าต่อไปข้างหน้าปุ๊บ ทางนี้จะมีทางเอ้ยไงทางกลับบ้านนี่โอเคเดี๋ยวผมขอปักเลยปักก่อนเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะได้รู้ว่าทางไหนบ้านเรา นี่บ้านนี้ตรงไปทางนี้ปุ๊บทางนี้เฮ้ยมี redstone อย่างนี้เหรอเอาละไม่รู้จะเป็นไงกันขึ้นนะแต่ว่า redstone เหรอ redstone เหรอเอ้ยอุ้ยฮาวช็อตเอ้ย redstone โอ้ว้าว วัดมีกล่องเนี่ยเหรอของอะไรเอ้ย อะไรเอ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยผมได้ button เอ้ยได้ lapis เหรอกับ EP อ่ะเฮ้ยเจ๋งเลย ขุดดิโอ้ เฮ้ยเจ๋งเนี่ยเออนะ ถ้าเราปั๊มอีพีก่อนที่ไง หนทางในการไว้ของเราโอ้โหนี่ นี่ redstone คิดว่าเจ๋งมากนี่เนี่ยเฮ้ เอา redstone ที่จะอัปเกรดให้กลายเป็นเลเซอร์ อีเตอร์เลเซอร์สุดเท่ มาให้หมดเลยต้องการมากเลยเอามันไม่เก็บไอ้โต้เอ้ยโถ่เอ้ยจะเป็นไงกล่องติดไฟฮะช่วยดีเฟี้ยงมากเลยเหรอเฮ้ย แต่เกิดนานอะไรฮะเฮ้ยแต่ก็ดีโอ้ยสงสัยไม่ก็เราจะเพราะมันมีอะไรข้างล่างแน่ๆเลย แน่แน่แน่ไม่รู้ไม่ชี้แต่ตอนนี้คือได้เวลาฟาร์มแล้วโอ้โหเต็มตัวเต็มตัวโอ้ยพอเนี่ย บ้าจริงเชียว redstone นี่พอไหม มันต้องใช้บล็อก redstone เยอะๆเลยแต่ไม่พอไม่พอ redstone ต้องมากกว่านี้ มอตโตไฮกุมันไม่ใช่โอเค ตอนนี้เร็วเยอะไปแล้วเอาละทีนี้ในเวลาเนี้ยเดี๋ยวก่อนจะไม่ขอลดเสียงก่อนมันจะเสียงดังได้เลย มาฮึบปุ๊บโอ้โหเวลโอ้ยว้าวโอ้ยมหาศาลโอ้โห โอเคเพิ่มเสียงมาเดิมปะโอเค redstone ประมาณนี้น่าจะโอเคไม่โอเคไม่โอเคสักนิดไม่โอเคเลยสักนิด คือจะ เนี่ยแรงชีวิตมันต้องขุดเนี่ยเฮ้ย เราว่าแต่ถ้ามันไม่ต้องขุดเราจะสร้างเพื่ออะไร ไม่ดิมันคือของดีมันคือเทคโนโลยีจากเอเลี่ยนนะเว้ยเอิร์ธเฮ้ยโอเคมากล่องครับแล้วก็มาเรามาคัดดีกว่าขั้น2โฮ redstone โอเคมาชุดหนึ่งแล้วกันจึ๊บมาขั้น2นี่แน่ ขั้น3โอเคขั้นที่4โอ้โห ขั้น4จริงไหมเนี่ยเยอะมากโอเคขั้นที่4ปึ๊บ ขั้นที่5ต้องใช้โอ้โหบวก redstone เยอะมากจังหวะนี้แหละผมไม่ยอมหลอกนะเอามาให้ผมเยอะเลย redstone เนี่ยเอามาเยอะ เลเวลจะพอละ30วันนี้เราจะสามารถ custom อาวุธในโหดขึ้นมากกว่านี้เดิมอีก นี่ยังโกไม่พอเนี่ยโอ้โหถ้ามากกว่านี้หือ เราคงไม่เป็นเทพเจ้าใช่ไหมฮะ7บล็อกเท่าไหร่8บล็อกอีกแค่เดียวเกิดมาแล้วนี้ไอ้พวกเนี้ยจะมารอโอ้ย ชนะก็ยิงเลย แม่ถ้ามีรุนแรงอย่างนี้จริงทุกคนจะเป็นไงทุกคนคงจะดีแน่ๆเลยเราคอมเมนต์ทุกคนนะคอมเมนต์ได้ครับทุกคนว่ามันจะดีไหมถ้าเรามีเจ้าแร่มีชีวิตเนี่ยเราคอมเมนต์ได้ครับผมชูครับคอมเมนต์มาเลยเร็ว โอเคมาต่อ โอ้ยโอ้ยจุ๊บอุ๊บ โอเคเอาละ น่าจะเพียงพอแล้ว1บล็อกโอเค ขั้นสุดท้ายเวล5ปุ๊บนะทีนี้ มาเลย modify ใส่ฮึบมา ใส่เข้าไปเลย ปุ๊บนี่แน่เขาจะเร็วขึ้นมหาศาลใช่ไหม ใช่ไหม รอดีกว่าลองไงดี ตรงนี้กัน โอ้ โอ้ บัคเคโร่โอ้โห โอ้โห แต่ว่า มันกินอะไรเยอะกันเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่พอโอ้โห เร็วมากเร็วกว่าเพชรเนี่ยโอ้โหดิ บ้านะโหย แต่สีไม่สวยเลยแฮะฮึบปรับสีหน่อยละกันขอสีหน่อย สีเขียวๆนะปึ๊บปึ๊บนี่แน่ร้อยปึ๊บ เนี่ยเลเซอร์สีเขียวเฟียบโอ้โหสวยงามแต่โอเค ข้างในจะมีอะไรนะ obsidian เนี่ย เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเอ้ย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 เฮ้ยปึ๊บอะไรฮะอะไรอะไรฮะอะไร สู้เหรอสู้เหรอเฮ้ยเป็นแค่แมงมุมแท้ๆเฮ้ยตรงนี้มี spawn กันเหรอให้มันเกิดอย่างนี้นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ขออย่ายุ่งได้ไหม เอาล่ะลองขุดดีกว่า ขุด จุ๊บ อุ้ยเอ้ยอะไรเฮ้ย มีทองในเดี๋ยวเฮ้ยขุดเร็วมากเร็วมาก โป๊ะเฮ้ย นี่เร็วกว่าเพชรอีกนิดเนี่ยเอ้ย โอ้ยแฉ่มจริงเลยโอ้ โอเค เราจะเก็บไว้นี่เนี่ยโอ้โห what is that โอ้ยแร่ทองเลยเจ๋งเลยแร่ทองนี่มันเอาอัปเกรดให้เราเก่งขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเฮ้ย เราก็รู้แหล่งแล้วเป็นเจ้าแร่มีชีวิตทั้งแร่ทอง แร่ถ่านแร่ redstone แล้วก็แร่ แร่ lapis นั่นแหละแร่กล่อง <laughs> กล่องมีชีวิตโอเคตอนนี้ผมมีหมด11 12ปึ๊บโอเค โอ้ใช้พลังงานเยอะกันเนี่ยโอ้13ก้อนนั่นพอละ โอเคแต่เวลามาเก็บงานแล้วเฮ้ยพวกแก โอ้โหมันถึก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 ถึกถึกมาใช่ไหมถึกมาใช่ไหมฮะถึกมาใช่ไหมโอ้โหแต่ท้องอะไร6ก้อนบ้าทีเดียวฮึบเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมันเด้งท้องเด้งท้องเด้ง ฮึบนี่นะเฮ้ยโอ้โห ฮึบโอ้โหตีแรงตีได้แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะ ไอ้พวกแรงชีวิตเอ้ยเอาทองให้ดีโอ้โห นี่ทองโหดกว่าเพชรเลยเนี่ยพาจริงเชียว เดี๋ยวสู้เหลือเกินนี่ผลักไปผลักเฮ้ย บ้านอ่ะเฮ้ยสู้ได้เหรอเฮ้ยสู้ได้ ผลักไปให้ไกลนี่เนี่ย ผลักไปให้ไกล เฮ้ยไม่ติดไฟเหรอติดนี่หว่าโอ้ยอุ้ยติดอุ้ยแรงมากแรงมากเฮ้ยแรงมากเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนอย่าตัวกระจอกก่อนกระจอกก่อนกระจอกมันก็กระจอกเอ้ยกระจอกกระจอกต่อยโอ้ยมันเริ่มเยอะมันเริ่มเยอะมันสู้ โอ้โหทองสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับโอ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเจ้าโตมาเต้ มาโอ้โหมันสู้ไอ้ทองมัน เฮ้ยช่วยเจ๋งมากเลยฮะโอ้โหทองมันอะไรอุ้ย อุ้ยเยอะเลยนะเนี่ยหนึ่งกับชุดแน่ว้าวแต่เหล็กเยอะกว่า <laughs> แต่ก็ได้ ติดใช้ได้เนี่ย เยี่ยมเลย เอาล่ะทีนี้ก็ไอ้เจอพูดปิดตัว คราวนี้ก็ได้ของต้องการเยอะเลยเนี่ยนี่ไงสามารถอัปเกรด fortune ได้แต่ fortune นี่โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ไม่ใช่เป็นปัญหาของเราเพราะว่าเนี่ย fortune 3มาเลยว่าขุดเพชรนี่ได้เยอะแน่นอนเลยครับแต่ว่าขุด <laughs> จากการพวกนี้จะดีของดีเยอะเลยเนี่ยทอง3ก้อน4ก้อน5ก้อนนี่แน่ ฮ่าประมาณนี้กัน ที่เหลือก็ทำการจุดประตูไปยัง Nether เพื่อตามหา Netherite ซึ่งมันต้องยากลำบากแน่เลย แต่ได้ข่าวว่า Netherite มันเป็นแร่ที่หายากมากๆเลย แต่เมื่อไรถ้ามีเจ้านี้แล้วก็ค้นขุดไวเนี่ยแน่นอน เฮ้ยจะว่าไปแล้วช่วงนี้ทำได้อย่างเนี่ยมีทั้งขุดแบบเป็นตารางโอ้โห Ender Pearl อีกแล้วโตนข้างหลังต้องมาทำอะไรเยอะสิเนี่ยมีชาร์จแบตเตอรี่เร็วขึ้นอีก <laughs> ไอ้ว่าเป็นเรื่องของตัวฉันในอนาคตแล้วกันนะอนาคตที่มี Netherite และมีต่างๆ ถ้าเราอยู่บ้านนี้ไปเรื่อยๆหมู่บ้านนี้ต้องเติบโตเป็นบ้านที่ดีแน่ๆเลยขายทุกอย่างเลยเนี่ยโอ้ยและเอ็มนั่นต้องเป็นของเราทั้งหมดทุกอย่างเลย ตอนนี้เป็นแค่ชุดเกราะธรรมดาทั่วๆไปเหรอ แต่คนธรรมดาคงไม่กล้าสู้เจ้าพวกแร่ชีวิตมั้ง แต่เราแข็งแกร่งอะเนาะเออใช่
ไอ้เอิร์ธมาแบ่งซะดีเลย
แบ่งอะไรโถไอ้นุบเอาว่านายนุบนาย
นายอะไร
นายจะไปนรกใช่ไหม
อ้าวพูดอย่างนี้ ไปเลยครับ
โอ้โหได้นุบเดี๋ยวจะพาไปจัดการพวก monster จริงๆเลย
ไม่ใช่ว่าจะไปหาแร่เหรอ
เออนั่นดิ
อ่ะ
แล้วจะไปไหน
ไม่